ท้องโต จุกเสียดแน่นท้อง เหนื่อยง่ายค่ะ ทานลิฟพลัสตัวนี้นะคะ เจ็ดวันก็รู้สึกว่าเออดีขึ้น อายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ ทำอาชีพขายยำ ก็มีอาการท้องมารท้องโต โตเหมือนคนท้อง แปดเก้า เดือนเลยอะค่ะ จุกเสียดแน่นท้อง อ่อนเพลีย ไม่มีแรง
ทำงานได้ไหมคะช่วงนั้น
ทำไม่ได้เลยค่ะ หยุดร้านไปประมาณ สาม เดือนค่ะ ก็ไปหาหมอ เขาก็บอกว่าเป็นตับแข็งอะค่ะ เขาก็ให้ยามา แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ รุ่นพี่เซิร์ชดูในโทรศัพท์ค่ะ เขาก็เลยลองสั่งให้มาทานดูค่ะ พอทานแรกๆก็ประมาณ เจ็ด วันก็รู้สึกว่าเออดีขึ้น ก็เลยทานต่อเรื่อยๆ ท้องก็รู้สึกเริ่มยุบลง ไม่ ไม่บวมละ แล้วก็ไม่ตึงแล้วค่ะ โล่งแล้วค่ะ ระบบขับถ่ายก็เริ่มดีขึ้นค่ะ แล้วก็หลับสบาย หายใจก็โล่งแล้ว เหนื่อยก็ไม่ ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ทำงานได้ปกติ ประทับใจมากค่ะ เพราะว่ากินแล้วมันได้ผลจริงๆค่ะใครที่เป็นอาการเหมือนดิฉันนะคะ เป็นเกี่ยวกับพวกตับแข็ง ไขมันพอกตับต้องรับประทานลิฟพลัสตัวนี้นะคะ ได้ผลจริงๆค่ะ